คำเตือน คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความสนุกสนานและมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
สวัสดีครับท่านสมาชิกชมรมคนชอบ
วันนี้เราจะมาเปิดวาร์ปเกี่ยวกับซีรีส์ผู้ประกาศข่าวหญิงนะครับซีรีส์ผู้ประกาศข่าวหญิงมีเสน่ห์ที่สุดและได้รับความนิยมมากเป็นอันดับต้นๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้ประกาศข่าวจริงหรือการแสดงก็ควรจะแนะนำให้รู้จักในระหว่างโปรเจกต์ AV มีอาชีพในฝันที่มีบทบาทหลายๆคนเนี่ยเขาก็มาเล่นวนกันหลายๆรอบเลยนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวตัวจริงก็มีแต่กับบางคนก็แค่เป็นบทบาทการแสดงที่วางไว้เพียงการอ้างอิงเท่านั้นเรามาเริ่มที่เรื่องแรกกันเลยเริ่มมาที่เรื่องแรกกันเลยกับผู้ประกาศข่าว AV หญิงหน้าอ่อนและใจดีมาพร้อมเสน่ห์ที่โดดเด่นนะครับคือเรื่องเนี่ยจะเป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของเธอมาสารภาพรักแทบจะคุกเข่าขอเธอแต่งงานเลยแต่ด้วยแบบสถานการณ์หลายๆอย่างนะครับเลยจะพัดจะผูจากการขอออกเดทขอแต่งงานกลายเป็นลงไปนัวเนียกันเยเย่มารุเก้กันเฉยเลยเรื่องนี้ก็เลยสอนให้รู้ว่าการดื่มสุราแอลกอฮอล์ไม่ดีต่อสภาพจิตใจและความงีนะครับกลับมาอีกครั้งกับกระจกวิเศษมากับผู้ประกาศข่าวหญิงหน้าตาสละสลวยมีความรู้สูงปิดเป็นผู้ประกาศข่าวหญิงที่ได้มาลองประกาศกับกระจกเป็นครั้งแรกนะครับถ้าใครเคยดูเรื่องกระจกเนี่ยสนุกเกือบทุกเรื่องเลยนะดีทุกเรื่องบอกเลยว่าจะทนการเยเย่มารุเก้ได้ไหมกับการออกอากาศในครั้งนี้และเข้าสู่เรื่องที่สามของเราเป็นการแสดงของผู้ประกาศข่าวหญิงสุดเซ็กซี่นะครับซาลินะโมโมนากะเธอยังคงอ่านข่าวอย่างใจเย็นแม้ว่าจะโดนเยเย่มารุเก้อยู่นะครับแต่หน้าเธอนี้นิ่งมากและหน้าเธอเนี่ยออกเป็นคนเจ้าเล่ห์ด้วยนะที่สำคัญเสน่ห์ของเธอคือความสูงนะครับไว้ติดตามชมกันเอาเองเด้อและเรื่องต่อมาพูดถึง AV แนวนักข่าวหญิงแน่นอนจะขาดเรื่องนี้ไปไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับโดยโดนถล่มเยเย่มารุเก้โดยที่ยังถ่ายทอดสดอยู่และด้วยการที่เธอใส่แว่นทำให้เธอเหมาะกับบทบาทนี้มากชื่อของเธอก็คืออิมิฟูคาดะนั่นเองและเราไปติดตามเรื่องต่อไปกันเลยและเรื่องราวต่อมากับเรื่องที่ห้าของเรานักข่าวสาวโนตมอันซาซากุระซึ่งเธอมีปัญหาจึงได้ตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนร่วมงานในบริษัทนะครับกลับกลายเป็นว่าเธอต้องโดนเพื่อนร่วมงานของเราใช้ข้อต่อรองแลกเปลี่ยนด้วยการเยเย่มารุเก้นะหลังจากนั้นจะเป็นยังไงต่อโปรดติดตามกันในเนื้อเรื่องกันเอาเองเด้อและเรื่องที่หกของเราอีกหนึ่งผลงานที่ยอดเยี่ยมในซีรีส์ผู้ประกาศข่าวหญิง AV คราวนี้เป็นสาวใหญ่โนริโนบะโนโต
ถูกแล้ว
โอดะมาโกะเธอได้ใช้คำพูดลามกในขณะออกอากาศข่าวจึงทำให้ใครหลายๆคนถึงกับเสียน้ำตา เว้นสนานเลยคิดอะไรเนี่ยเรื่องนี้ไม่ต้องพูดมากแนะนำให้ไปดูคือดีจริงๆลือมากๆครับและเรื่องสุดท้ายของเราอยู่กับผู้ประกาศข่าวหญิงที่มีนามว่านานามัตสึโมโตะสาวโนดมธรรมชาติที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับถ้าคุณไม่ชอบสไตล์ที่เป็นผู้ใหญ่ของโอดะมาโกะนะแนะนำให้ดูเรื่องนี้สำหรับสไตล์ที่แตกต่างกันเธอจะออกแนวเด็กใสๆแต่ว่าไม่เด็กมากเป็นคนมีอายุนิดนึงแต่ไม่ใช่ผู้ใหญ่ขนาดนั้นนะครับและนี่ก็คือเรื่องสุดท้ายของเราในวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งวันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ